มา ไม่เป็นไรแม่
สบายดีสาวจอย
เฮ้ย สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้า
น้ำผัวกันบ่ เฮ้ยน้ำเฮ้ย
ขึ้นแต่ดำหน้าเทียงเป๊ะ
มาจะอาบน้ำบ่ มา
อยู่หน้าสาวแพงเนาะ
รับสองพี่น้อง
สิเอาร้านลงอาบน้ำตีน่ะ น้ำได้ละละ
พี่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 ต่อพี่พี่ พี่พี่ฮะ บอกพี่พี่มันต่อครับพี่ครับพี่นะพี่ โอ้ น้ำก่อนอะไรน้ำก่อนแล้วพี่ ขอบคุณ รับซองพี่น้องอ่านนะ
ผุนเบาที่อาบอยู่ทั้งลุมพอ
เออ แล้วว่า
อยากไปอาบน้ำเบาที่เด้เนาะ
พี่ ยากยากพี่
อ่าอีลาอีลา อีลาม่วนบ่ลูก ม่วนบ่
แล้วว่า แล้วว่า
ม่วนบ่อีลา
สบายดีเป็นลูก
ลาสบายดี
สบายดีเป็นลูก
สบายดีพี่น้องช่วยได้ดีป่าลุง
อืม
เอาเอาเอาก็บ่ถึกม่วนแห้ง
ไปปลาลงเลยไหม
สบายดีพี่น้องช่วยได้ดีป่าลุง
อืม
ม่วนบ่ลูก
เย็นไปเลยปลาให้จนหนาว
เย็นแห้งบ่
เย็นแห้งอะไร เย็นป่ะ
น้ำห่วยเนาะน้ำห่วย
โอ้มันมันหกเนาะ
ห่วยปลาแดก
ไม่ถูกไปได้
หน้าเสาแพงหน้าปลาดำหน้าปลาเมานี่อยู่อยู่อยู่ซ้ายห่วยปลาแดกเนาะ
หน้าเสา อุ้ยหนาวเด้
คันเป็นหน้า มันเป็นหน้าห่วยเดียวกัน หน้าเสาแพงนี่จะอยู่ทั้งทั้งเหนือ
อาบ่
หนาวบ่
ฟ้าเป็นหนาว
ขึ้นเด้อขึ้นเด้อ
ขึ้นบ่
ขึ้นขึ้นอย่าแส่โดน
ขึ้นบ่
ไป
ครับคือปะขอขึ้นเด้อ ถ้านั้นต่อพี่คือ
ถ้าบอด
เห็นว่าสู้ให้กูว่าเห็นบ่
บอดเอ้ย บอด
เกือบซอก
เมื่อนี้อากาศร้อนแห้ง
สบายดีพี่น้องเกือบซอกห้อนแห้งอีหลี
แดดเกือบซอกเมื่อนี้ ยังมันคือแดดเหลือเกินแท้ยังวะ
หนาวบ่ลอย
มันแดดเหลือเกิน
หนาวอีหลาว่าหนาว
เห็ดปวกออก
ว่า
มันเย็นแห้งจนหนาว
เห็ดปวกออกอีกแล้ว
พระอีหลาน่ะ
นะ
น้องบอด
ละร้อนไปดิน้ำเด้อนี่ใช่แหละ
เอาหลังจากขึ้นนี่ละกาสิไปพุ่นเนาะ สิเมื่อเที่ยงพุ่นแหละ เตรียมเห็ดกับข้าวกับปลา
คือได้แต่ว่า
ขึ้นมาก็ซอยกันเห็ดกับข้าว ปิ้งปลาทูด่วน ไฟแรงไปนิดนึง
ลูกฟัง
ป้าหาอยู่ไว้หันแหละลูก ปิยพรช่วยล้างผัก
ลูกฟังน้องแม่
ตายเดี๋ยวจะเพิ่มทางใจสิขาดนี่ ไอ้บัว ย่างว่าเธอนี่ก็จะสิตายเหาะจังเลย
สาวจ่อยขูดมักหุง
เอาไอ้แน่ต้องนุ่มนี่
ลาละมาแกะอันนี้แน่แกะมักทิ้นนะลูก แกะมักทิ้นใส่ถ้วยให้แม่จ่อยนะลูกไว้
ไข่ยัง
มามามากินข้าวนำกันเด้อจ้า
ดีพี่น้องพี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง
เห็ดกับข้าวกับปั้นสุกมวยซอยกัน
หมดเขาได้จะมาครบบ่
ตอนตอนตอนเห็ดน่ะผ้าแห้งเนาะทั้งห่อนทั้งหิว
มาดาม
บ่ได้เก็บภาพให้เบิ่งซ้ำกับข้าวก็มี
เอาติ๊บของใหญ่ไปเนี่ย
อ่ะ
กับข้าววันนี้มีเอาเข้าใกล้ๆลูกนะ
พี่หนาเนี่ยป้าที่แขวหย่ำอยู่บ่ชูหย่ำหัวหอยก็จะสิบ่ได้
กับข้าวมีตำมักรุ่ง
ข้างยำไม่ได้ข่าวได้
ซั่วไก่ ปิ้งปลาทู อร่อยมาก
อืออย่าว่าแต่แต่หย่ำหัวหอยเหอะ
ป้าถ้านั่งร้านข่อยมันคือสิลูกแหล่นแท้ลูก
หย่ำพักก็จะบ่ได้
บ่เคยนั่งนั่นน่ะติ
นั่งรถ
อืม
อย่างเลิกได้ก็ได้
กินข้าวกันพี่น้อง
น้องปียพรน้องกันกวี
ถ้ามันบ่ได้ดังแล้วนะมันกินบ่แซ่บ
นู่นนั่นนี่
มันเคยแหละ
ตามถนัดไผลาวเด้อพี่น้องบ่ว่ากัน
โอ้ย
เมื่อนี้ลำบางหุ่นคือรสชาติแปลกๆมาแดกก็ได้วะ
เอา หาเรื่องให้
มาเรื่องคือกินนี่
ไปแล้ว
ปลาแดกต้มเอง
เก่าคือเก่าบ่
เออ
กระแดกปลาเมา
มันบ่อยากเผ็ดปานใดอืมตวง
อืมต้มเองบ่
แม่น ปลาแดกต้มเองเลย
วันนี้เองว่ะ
อืมแล้วก็ให้ร้านเนี่ย
โอ้ยปลาเมาก็น้ำลายแตกโคบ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 หิวข้าว
มากันมา
กระปูยุบชัว
คือก็ทราบพี่น้องทำหู
ระวังกะเลย
ขึ้นกระซ้ำ ไอ้กับพัดเมื่อยแห้งบ่ฮอดบ่มากิน บ่
มันรับเลย
เหนื่อยแห้งกินข้าวบ่ลงได้
รับแล้ว
ตรงเมียนหาตัวนึง
เออ
มีหยัง
เด้ยังปิ้งอยู่ลุ่มพุ่น
เออ
ยังมีป่นแล้วก็ปิ้งปลาแล้วก็ตำบักหุ่งจงไว้อยู่
เนี่ยมีแหละพ่อ
ใช่ปะเลย
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องน้องปีสมใจอยู่ติสมใจอยากอยู่ตำบักหุ่ง
แซ่บอยู่บ่นะ
พักด้วยลูกคือบ่เอา
พักบกนะลูกเอาไปคุยพักยังกัดเศร้าไปใกล้ๆรถ
ยับไปแน่
นี่ก็ช่วย
อืม เอาเอาเองลูกเอามาใกล้ๆ
เอาเกลือ
มะเขือใหญ่
นั่นแหละมะเขือวะเฮ้อ กัดเลยเด้อลูกว่าเอาบ่วงนะลูกซักเว้ากันว่าพานฮอดบ่ได้พาน ป้าก็ลืมฮุบขึ้นมาเลยมันหิวเนาะ เอาบ่วงนะลูกซัก
บ่กินเพชรจักเดืออันนี้เขาไม่ได้สิใหญ่
สิเข้ากินซะก่อนเนาะหิวข้าวละกินข้าวน้ำกันพี่น้องกินข้าวน้ำกันอยู่หน้าเสาแพงเนาะมี เอฟ ซี เบิ่นว่าถ่ายให้เบิ่งแน่ กะเว้าอยู่ไปหน้าไผกะเว้าอยู่คูหน้าหัก จักเพิ่นเขามาเบิ่งเป็นยามบ่จักเนาะ ถ่ายหน้าประดำให้เบิ่งแน่หน้าเสาแพงให้เบิ่งแน่เพิ่นว่าหน้าปลาเมานำตอนนี้อยู่หน้าตอนนี้อยู่หน้าเสาแพงหน้าประดำน่ะแล้วแล้วเนาะ
นับจะได้แล้วแล้ว อืม
หน้าประดำน่ะแล้วเหียบห้อย
ก็ท้ากับผู้เห็นว่า
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็
จักมือประดำรวม
ตอนนี้อยู่หน้าเสาแพงเนาะตอนนี้
ดำหน้าเจ้าจักมือรวมหมด จัก
งานชิปกูมือ
อยู่หน้าเสาแพง หน้าเสาแพงนี่สิไล่กูโมนานใส่เวลาหึงแน่
มันมันฮอตเช้ากู ที่ปลายมือมันที่เช้า
เดี๋ยวเมื่อได้ไปหน้าปลาเมาจึงสิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะ ป้าเมาก็ยืน
หน้าปลาเมากับทิศนึง
ป้าเมาก็ยืนถ่าย อ่ะนั่งถ่ายก่อน
เรื่องเขา เขากับไปได้อยากเป็น
นั่งจับภาพก่อนเนาะ เขาเอาเอาขึ้นมาอยู่เขาซืดนะ
เขาซื้อ
เขาซื้อจะมาให้ยัง
กินเฮ้ย
มาสิ
เสียของได้คันสั่นเป็นของไก่ได้คันบุกิน
ไก่ตายไปแล้ว
อีลาเอิ้นป้าลุงกินข้าวทำไมลูก
มันชื่อตัวแม่ฮะบ้าบ้ากับหากระปู
อืมสั่นตัว ป้าดำนะหิวข้าวขึ้นมาใส่ก่อนอันหยกที่สองแหละ คือมาเจริญอาหารแท้ป้าดำนี่ฮะ
ตามมาหุงหรอกนี่
อืม
เดือนละเสือกับไปซื้อตามมาหุงไปว่ะ
เอามามุมอีหลาเนี่ยเนาะแซ่บบ่อีหลา แซ่บบ่ลา
มาอะไร
โดยแต่ว่า แซ่บหลาย มามามากินข้าวเที่ยงนำกัน ป้าเมาก็สิกินก็เด้ออดบ่ไหวแล้วน้ำลายแตกโคบๆอยู่
เผ็ดเนาะ
หยาบจะหัง
โอ้โหละพา มา
เกลือกินส้มกับหมู
ตำมะคุงครึ่งกะซ้ำบ่พอกิน
กับซอกนะ โทษนะเฮ้ยขายขาดเฮ้ย
ครึ่งกะซ้ำเบิด
มึงดู อ้วนก็อ้วนยังมากอดสายยางนอนอยู่
สิไว้อัน
บ่ห่อนบ่
สิตะสิไว้ตั้มให้เคยเฒ่าใหม่
เฮ้ยทำไม
โอ้มันเย็นเด้อนี่เด้อ
ผัวท่านก็จะงามข้าวสั่นโอ้ย
ป้า
มาสิคาราชิโนหายเด้อ
ป้า
จักว่าโอ้ยังเอฟซีเข้าใจอยู่บ่
กินข้าวแล้วสินวดให้
จะจ่อยแล้วบอกนะบอกเขาใจบ่
นี่มาเฮ้ย
ผัวเพิ่นเจ็บงามค่ะ
ที่รักไปสิ
เอ้ยที่รักเอ้ย
โอ้ตาดอกฟังละ
สมอยผัวพี่น้อง
สมอยพวก
แม่น
มาแล้วมันหาเรื่องเสียหัวอยู่บ่อยู่กับว่าให้เขาหาย
นี่บ่เฮ้ย
สมอยพวก
เฮ้ย นี่นี่ยังมีห้องนี่ โอ้ย ห้องพวกพวกกับคายพี่น้อง ใส่ของงอเลยมั้ง ใส่งออะไร
งอน งอบ่จะอีหยัง เอ้ยภาษาลาวเนาะงอ
งอภาษาลาวค่ะ
เออเออเอ็งก็ลืมภาษาลาว งอนน่ะแปลว่างอเนาะอู้
แม่นค่ะ
เอ็งก็บ่ได้ยินแต่เฮิงเลยเอ็ง
นั่นแล้วขอบ
พ่อมาทางสนิท
ก็หลง
นั่นแล้ว
พ่อมา
เอาอีกหน่อย
อืมพอ เอาอีกจังหน่อยขอบตูไปว่าว่า บ่อยากกินของกอกของเก่าว่า
มาว่ามีมา
บ่
ได้
ไป
ได้ยินว่าผู้บ่าวสิมาดำหน้า
จะ จะมามีเด้อ
เออ
อื้อสิป้าแหละผัวนี่ บ่อยากกินของเก่าป้าบ่าวกับตัน
จะถ่ายเขาบอกว่าจ้ะ
โอ้ยผมมาสิไปไปจักเฮือนเขาเด้
เอาเอีย
เจ้าเจ้าเป็นสิเขาสิหายไปเขาบอกเขาไปหลอกเงินไว้แล้วเว้ย
อ้าวสิหน้าอย่าง
เขาหัวเจ้าสิมา
นั่นน่ะกัปตันก็ให้อีก
อืม
ว่าพื้นเด้อเฮ้ยเอ้ย
นานว่าเพื่อนนะเปลี่ยนเรื่องอีกแล้ว
อืม
เออยิ้มอีกแล้ว
มันอะไร
ว่าเป็นตาหัวแต่ละแม่อย่างที่ว่าเรื่องบักว่าเรื่องไปบักไก่ไปเลยว่าอีหยังมาให้กันลอย
แบบเศร้า
ลอยไป เฮ้ยแค่โตปลาเอเอสปหาผู้ใหม่ได้เฮ้ย นี่มา เอถาม
เลยว่าแล้ว โอ้ยอย่าไปอย่าว่าน้ำเรา
เออถ้าเธอขายเอ็กซ์บอกไป
เออ
เออขาดแล้ว
งั้นถึงฮะ
เธอขายเอ็กซ์บอกไปเฮ้ย
บ่ไปบัดนี้
เอ๊ะ เอ็กซ์หาตัวผู้เดียวหั่นแหละ
เออ
เฮ้อ
มันยากแม่เบิ้งมันในหัว
เกินเกิน
พาว่าสิพาว่า
คนยังเคยมาจีบเป็นนะเนาะ
พาว่าสินี่
พอ
ตอนแรก
เฮ้ย
นะ
ก็จีบบ่าวเป็นเลยเนาะ
โอ้สินะจิตผู้บ่าวเห็ดคำอไว้
ไม่กระย่อมตัวนะ
อืม
ใช้ยาครับ
อืม
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดชอบกับเตอร์อย่าให้ยาผู้ชาย
อืม
โอ้ยเจ็บไหม
เอาบ่รู้เอาผัวบ่ แม่สิสอนให้
พอได้หัวน้ำเพิ่น
บ่แม่สิสอนให้
อืม ซับติเตอร์
อืมกินตำมะคุงว่ะเครื่องกระซ้ำ
ป้าเมาบ่ตามให้กินยากเถื่อ
เมื่อย
สิบกว่ามื้อเลย
กินกับเกลือกับข้าวคั่วแล้วลูก ป้าเมื่อยมากกะเฮ็ดอินอื้อกระถึก นึกน้อง
ซิมือฉันแซ่บค่ะ
บ่พาวตำเคยเฒ่ามาจังตำ
สงสัยสิได้กิน
เออ
คันเล่าบ่กินก็บ่ตำ
อยู่หน้าเล่าเลย
เจ้าเรากินอยู่เฮือนผมจะ
จาก
โอ้ยน้าแหบได้
โอ้ยพอได้หัวน้ำนางพี่น้องเอ้ยฮะ
โอ้ยนางแหบแต่เพิ่นมิจะนอนจื้อเว้ย
เอาถิ่มติ
อืม
เด้ยานางเขียวเองเอามาอีกเลย สื่อเสานี่
ตามเลยนะเฮ้ยเจ้าจังพักผ่อนตามแต่งุ่มไว้ ตามเลยอย่าพักผ่อนก็พัก
โอ้ย
มันสิบ่แล้ว
มึงก็ตำให้
ไม่ใช่ก็ตั้มแต่เครื่อง
มึงก็ตำกว่านางเอ้ยผัดละมากะไปพักผ่อนรถจอย
บ่ไอ้
โอ้ย
ตั้งแต่ปีกับพ่อ
เพื่อลุงบอยมากก็เศร้าเมื่อยต้องเติบแล้ว
อืม
แต่ว่าปลาน่ะ
คลิปนี้สิพาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเนาะ
ปลาเมาปลาเด้
ปลา
กระทะงุ้มไว้ฮะเด้
ปลาปิ้งแบบเดียวกับสุ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อไปอีก ขออวยใส่ให้พร เอฟซีเพื่อที่เขาเบิ่งเขาส้มจงมี
ไอ้ข้าไปยังหาย
สิบ่ได้เอาจักมาดูดออกบ่หาง
สุขภาพแข็งแรง มั่งมีสีสุขร่ำรวย
เสียเงิน
สวยวันสวยคืน โชคดีมีชัยสบายดี